ถ้ารักช่องของน้าจรนะครับ ก็ช่วยกันดูโฆษณาเพื่อสนับสนุนช่องด้วยนะครับ จะได้อยู่เล่นด้วยกันเป็นนานๆนะครับผม ขอบคุณครับ เพื่อนๆอย่าลืม Subscribe กดติดตาม YouTube นะครับ แล้วก็ไลค์ Facebook Fanpage นะครับ เพื่อเข้ามาพูดคุยทักทายติดตามข่าวสารกันนะครับผม ผมจะสอนตีคอร์ดตามเพลง สอง รอบนะครับผม โดยที่ผมจะอธิบายการเล่นแบบละเอียดนะครับว่าขึ้นลงตรงไหนไว้ที่รอบที่สองนะครับ เพื่อนๆลองไปดูกันนะครับผม กดข้ามภาพคอร์ดง่าย ผมจะปักหมุดไว้ในความคิดเห็นนะครับ One, two, three, four.
มีจริงหรือ รักแรกพบเพียงสบตาแค่หนึ่งครั้ง คือแรกเห็นเดินผ่านมาไม่พูดจาไม่ทักไม่ทายไม่รู้ว่าใคร ใจจึงรักเรา ทาง เรื่องเพ้อฝันความผูกพันยังง่ายได้ รักแรกพบมีอยู่จริงในนิยายหนังสือนิทานเพลงรักแสนหวาน และความฝัน แต่วันหนึ่งฉันผ่านมาพบเธอตรงนั้น ดวงใจมันเดือดมันร้อนฉันทรมาน เราโดนมนต์แม่มดสะกดนั่นนาทีนั้นฉันรักเธอทันใด รักแรกพบแท้จริงเป็นอย่างไรเพราะเธอใช่หรือไม่ ต่างจากใครที่ฉันเป็นจากวันนั้นหัวใจรู้สึกเองชัดเจนว่าทุกสิ่ง ที่ฉันฝันไป พบจึงเข้าใจ กว่าจะรักใครสักคนไม่ง่ายได้ เรื่องลึกซึ้งความอ่อนบางของหัวใจ ว่าเขาเป็นใคร มาถึงเมื่อไร ไม่มีทางจะเข้าใจ ง่ายๆวันหนึ่งฉันผ่านมาพบเธอตรงนั้น ดวงใจมันเดือดมันร้อนฉันทรมาน เราโดนมนต์แม่ม ทสะกดมันนาทีนั้นฉันรักเธอเท่านั้น รักแรกพบแท้จริงเป็นอย่างไรเพราะเธอใช่หรือไม่ ทุกครั้งที่ฉันเป็นจากวันนั้นหัวใจรู้สึกเองชัดเจนว่าทุกสิ่ง จริงใช่ฝันไป พบจึงเข้าใจ
ถ้ารักช่องของน้าจรนะครับ ก็ช่วยกันดูโฆษณาเพื่อสนับสนุนช่องด้วยนะครับ จะได้อยู่เล่นด้วยกันเป็นนานนะครับผม ขอบคุณครับ ผมจะอธิบายการเล่นแบบละเอียดนะครับ ว่าขึ้นลงตรงไหนไว้ที่รอบที่สองนะครับ เพื่อนๆลองไปดูกันนะครับผม ภาพคอร์ดของเพลงนี้จะอยู่ตอนท้ายคลิปใต้คลิปและในความคิดเห็นนะครับ สำหรับคอร์ดใช้เพลงรักแรกพบก็แสนจะง่ายนะครับ ผมทำเป็นแบบง่ายๆให้เพื่อนๆแล้วนะครับผมเอาคอร์ดแรกครับ C ครับ ตุงตุงตุง คอร์ดไปครับ F major เซเว่น ครับ ตุงตุงตุง คอร์ดไปครับ E minor ครับ ตุงตุง คอร์ดไปครับ A ครับ ตุงตุงตุง คอร์ดไปครับ D minor ครับ ตุงตุงตุง คอร์ดไปครับ G ครับ ตุงตุงตุง คอร์ดไปครับ A minor ครับ ตุงตุงตุง คอร์ดไปครับ D minor ครับ ตุงตุงตุง และคอร์ดสุดท้ายครับ E ครับ ตุงตุงตุง สำหรับคอร์ด E นะครับ ก็คือจับเหมือน E minor เลยนะครับ เพียงแต่ว่าเพิ่มนิ้วชี้นะครับ ไปที่สายสามช่องที่หนึ่งแค่นี้นะครับผม อ่าแล้วสำหรับวิธีการดีดที่มือขวานะครับ ก็แสนจะง่ายนะครับ แต่ว่าในเพลงนี้ก็จะมีทั้งหนึ่งห้องและครึ่งห้องนะครับ คอร์ดที่เป็นหนึ่งห้องผมจะวงกลมสีชมพูจะเล่น ลงขึ้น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  แล้วก็เปลี่ยนคอร์ดนะครับ คอร์ดที่เป็นหนึ่งห้องผมจะวงกลมสีชมพูจะเล่น ลงขึ้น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  แล้วก็เปลี่ยนคอร์ดนะครับอ่าแล้วสลับคอร์ดที่เป็นครึ่งห้องนะครับ ผมจะจุดสีแดงไว้ที่คอร์ดในเนื้อเพลงนะครับ และวงกลมสีเขียวจะเล่น ลงขึ้นลงขึ้น แล้วก็เปลี่ยนคอร์ดนะครับ คอร์ดที่เป็นครึ่งห้องผมจะจุดสีแดงไว้ที่คอร์ดในเนื้อเพลง และวงกลมสีเขียวจะเล่น ลงขึ้นลงขึ้น แล้วก็เปลี่ยนคอร์ดนะครับ ก็ทำความเข้าใจง่ายๆนะครับ ก็คือเล่นครึ่งหนึ่งของหนึ่งห้องแค่นั้นเองนะครับผม ผมก็จะลองยกตัวอย่างนะครับมาให้เพื่อนได้ฝึกตามกันสักท่อนนึงนะครับอ่าก็จะเป็นท่อนหนึ่งดอกจันนะครับผมเพราะว่าท่อนนี้ก็จะผสมทั้งหนึ่งห้องและครึ่งห้องนะครับผมอ่าจับ A minor เลยครับตุงตุงตุง หนึ่งห้องเล่น ลงขึ้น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  เปลี่ยนเป็น D minor ครับตุงตุงตุงเป็นครึ่งห้องใช่ไหมครับเล่น ลงขึ้นลงขึ้นเปลี่ยนเป็น E ครับตุงตุงตุงครึ่งห้องก็เล่น ลงขึ้นลงขึ้น เปลี่ยนเป็น A minor ครับตุงตุงตุงหนึ่งห้องก็เล่นลงขึ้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 น เปลี่ยนเป็น G ครับตุงตุงตุงเป็นครึ่งห้องใช่ไหมครับก็เล่นลงขึ้นลงขึ้นเปลี่ยนเป็น C ครับตุงตุงตุงครึ่งห้องเล่นลง ขึ้นลงขึ้น อ่าเพื่อลองทำความเข้าใจก่อนนะครับว่าหนึ่งห้องเล่นไงครึ่งห้องเล่นยังไงนะครับอ่ารอบนี้นะครับผมก็จะมาลองเล่นแบบต่อเนื่องนะครับอ่ะจับ A minor เลยครับตุงตุงตุง พร้อมไป ลงขึ้นลงขึ้นลง ขึ้นลงขึ้นลง ขึ้นลงขึ้นลง ขึ้นลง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  ขึ้นลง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 ขึ้น อ่าเพื่อลองทำความเข้าใจจากท่อนนี้ก่อนนะครับเสร็จแล้วก็ไปใช้กับท่อนอื่นนะครับแล้วก็คอร์ดอื่นๆนะครับก็จะเล่นเหมือนกันนะครับผม อ่าสำหรับเพื่อนที่พอจะเล่นได้แล้วนะครับก็ไปเล่นตามผมเป็นรอบที่หนึ่งนะครับส่วนเพื่อนๆที่กำลังหัดเล่นนะครับไปดูในรอบที่สองนะครับก่อนจะไปเล่นด้วยกันนะครับให้ทำความเข้าใจก่อนนะครับว่าครึ่งห้องเล่นยังไงแล้วก็หนึ่งห้องเล่นยังไงนะครับตามที่ผมได้อธิบายไปแล้วนะครับเสร็จแล้วก็ลองไปเล่นตามกันแล้วก็อาจจะลด speed นะครับเพื่อทำความเข้าใจแล้วก็ฝึกตามกันก่อนแล้วพอคล่องแล้วก็ลองเพิ่ม speed ขึ้นนะครับผมอ่าสำหรับเพื่อนใหม่ก็อย่าท้ออย่าเครียดนะครับเพลงนี้ก็ไม่ได้ยากมากนะครับเพียงแต่ค่อนข้างจะซับเพียงแต่ค่อนข้างจะซับซ้อนเพียงแต่จะมีทั้งหนึ่งห้องและครึ่งห้องแค่นี้นะครับผมก็ฝึกบ่อยๆนะครับรับรองว่าได้แน่นอนครับผมผมNaJorn Chiangmaiก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนทุกคนเหมือนเดิมนะครับผมสู้กับเจไปเล่นด้วยกันเลยไปปึ๊บ One, two, three, four.
มีจริง
ลองขึ้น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 ลอง ขึ้นลอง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  กดข้ามภาพคอร์ดง่าย ผมจะปักหมุดไว้ในความคิดเห็นนะครับ ภาพคอร์ดของเพลงนี้จะอยู่ตอนท้ายคลิปใต้คลิปและในความคิดเห็นนะครับ เพื่อนๆอย่าลืม Subscribe กดติดตาม YouTube นะครับ แล้วก็ไลค์ Facebook Fanpage นะครับ เพื่อเข้ามาพูดคุยทักทายติดตามข่าวสารกันนะครับผม